สวัสดียามเช้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาชมบอนบ้านพี่จินนะคะท่านผู้ชมสวนพี่จินเนาะท่านผู้ชมค่ะดูชายชนสิคะเขาจะออกแดงใบเรื่อยๆแบบนี้นะนี่นะคะท่านผู้ชมนี่อันนี้คือหนึ่งกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ แดงเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่ตามและกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะออกมาแบบนี้นะคือต้นใหญ่ไซส์ใหญ่นะคะ ของพี่จินนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่ เป็นแบบนี้นะ ต้นใหญ่ไซส์ใหญ่นะคะพี่จินขายให้กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทถือว่าไม่แพงเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวยกให้ดูนะคะ แดงออกแดงแบบนี้นะ ขายให้เจ็ดสิบบาทสวยๆเลยนะคะ กระถางละเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมค่ะมีประมาณสิบกระถางนะคะท่านผู้ชมมีประมาณสิบกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้วันนี้มันเป็นฟอร์มกอท่านผู้ชมมันเป็นฟอร์มกอแบบนี้นี่นะคะ ฟอร์มกอแบบนี้ ออกแบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้พี่จินขออยู่ที่ ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ฟอร์มกอมีต้นเดียวนะท่านผู้ชมมีกระถางเดียวนะคะร้อยยี่สิบบาทนะกระถางนี้นะร้อยยี่สิบบาทจ้ะออกแดงแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมขาแบบนี้นะ เขาสร้างหัวหมดแล้วนะคะอันนี้นะพี่จินก็ว่าจะไม่ขายป้าแมวขายไปเลยให้ เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สวยๆเลยนะคะนี่เจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมขาเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเท้าลำไพนะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะจ๊ะเท้าลำไพเนาะ อ่านี่เป็นเบอร์ของพี่จินนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนี่ โทรหรือ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะจ๊ะนี่นะคะ เบอร์ของพี่จินนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าแมวจะมาไล่บอนสีของพี่จินไปทีละกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้พี่จินก็ ปักป้ายปักชื่อไว้แล้วเนาะท่านผู้ชมจะได้ไม่งงกันนะจ๊ะ ค่ะ มาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเอาด้านนี้ก่อนมีสองกระถางเนาะสองกระถางขึ้นสวยมากนะคะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านป้ายก่อนนะ เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ มณี
มันมีล้อมเพชรจ้ะ
มณีอะไร มณีล้อมเพชรกับณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชม เป็นมณีล้อมเพชรกับณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ หน้าแปลกๆแบบนี้เนาะ ใบออกแปลกๆแบบนี้นะคะ กระถางละเท่าไหร่จ๊ะพี่จิน เจ็ดสิบบาทอ่ะเจ็ดสิบบาทนะคะป้าแมวขายให้นะคะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ค่ะ มาด้านนี้ท่านผู้ชมค่ะดูสิคะใบเขาสวยมากนะคะท่านผู้ชม สวยเลย กัดสีสวยต้นนี้ยิ่งฮาร์ปเลยฮาร์ปครึ่งใบเลย ต้นนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะ พี่จิน
เดือนพิเศษ
ฮะ
ของพี่แมวขายร้อยหนึ่ง
กระถางนี้พี่จินขอหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะมีป้ายเขียวออกมาแบบนี้เนาะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนนะว่าเขาผสมอะไรนะ ชื่อว่าลูกไม้นะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ แม่เขาชื่อรัตนรุ่งเรืองกับณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมเป็นเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ผสมรัตนรุ่งเรืองกับณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ รัตนรุ่งเรืองกับณเมืองนนท์นะ ราคากระถางเท่าไหร่เออแต่ว่ากระถางนี้พี่จินขอหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ มีกระถางเดียวนะ เป็นแผงเขียวแบบนี้นะคะ นี่นะ เป็นลูกไม้ของ รัตนรุ่งเรืองกับณเมืองนนท์นะนี่นะคะท่านผู้ชม กระถางนี้หนึ่งร้อยบาทอ่ะวางไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วต่อมาด้านนี้พี่จินขายกระถางเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดสิบจ้า
เจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสิบบาทสวยๆเลยนะคะ ลายไม้สวยๆมากนะคะกัดสีแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
นี่หลอดใหม่ค่ะ
หลอดใหม่มาสวยมากท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะสวยทุกกระถางเลยนะนี่นะคะท่านผู้ชมจ๋า กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นบอนกาบค่ะ อ่านชื่อเลย เทพสายลุงเทพสายลุงนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมพี่จิน
จ้า
เทพสายลุงหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมอันนี้เป็น เป็นลูกไม้ขององคุลิมานนะคะท่านผู้ชมค่ะ องคุลิมานนะคะเท่าไหร่พี่จินเจ็ดสิบเนาะ
เจ็ดสิบจ้า
ขายเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะกัดสีมาแล้วนะนี่นะคะ ลูกไม้องคุลิมานนะจ๊ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเจ้ากงลงกาเท่าไหร่เอ่ยพี่จิน
เจ็ดสิบจ้า
เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมอ่ะป้าแมวขายให้เลยนะนพเก้านี่ท่านผู้ชมค่ะ
เจ็ดสิบจ้า
นพเก้าเขาจะกัดสีมาเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมทุกต้นทุกกระถางนะคะที่ท่านผู้ชมได้ไปเขียวๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมหรือบางท่านก็ได้ไปลักษณะนี้นะคะนพเก้าโตมาเขาจะกัดสีเป็นแบบนี้นะที่ไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชมค่ะนพเก้าลุ้นป้ายนะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทเนาะพี่จินนี่นะคะเจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะ
จ้า
อันนี้เป็นณเมืองนนท์แผงเขียวนะคะณเมืองนนท์แผงเขียวมีกระถางเดียวเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ ต่อมาอันนี้ชื่ออะไรเอ่ยพิษณุโลกสวยๆแบบนี้เท่าไหร่เอ่ยเอาหนึ่งร้อยบาท
พิษณุโลก เจ็ดเอ
เอาไปหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
ขายใหญ่แล้วอ่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้ลูกไม้นี่ลูกไม้สวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะลูกไม้ต้นเนี้ย จำชื่อไม่ได้เนาะครับเป็นอะไรอ่ะเป็นลูกไม้สวยๆเลยเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมค่ะอันนี้อะไรพี่จิน
เท้าลำไพจ้ะ
เท้าลำไพแผงนะคะท่านผู้ชมค่ะเท้าลำไพแผงนะคะราคาเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเท้าลำไพแผงนะคะ นี่นะมีแบบนี้นะคะเจ็ดสิบบาทนะคะเท้าลำไพแผงนะคะท่านผู้ชมค่ะ หนุมานจองถนนล่ะเจ็ดสิบบาทนะขายไปเลยเจ็ดสิบบาทจ้ะ
เจ็ดสิบจ้ะ
แล้วต่อมาชายชนที่ยังไม่ออกแดงนะคะท่านผู้ชมค่ะชายชนที่ยังไม่ออกแดงเนาะนี่นะคะท่านผู้ชม สวยๆแบบนี้เลยพี่จินขายให้กระถางละสี่สิบบาทนะคะ ต้นเดียวนะคะสี่สิบบาท ถ้าในกระถางมีสองต้นก็ขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะแต่เขาก็จะแดงเหมือนกับที่ป้าแมวถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเขาจะออกแดงเรื่อยๆแบบนั้นนะ นี่นะคะท่านผู้ชมสองต้นนะคะพี่จินขายให้เจ็ดสิบบาทต้นเดียวสี่สิบบาทจ้ะท่านผู้ชม นี่นะคะเป็นชายชนนะคะชายชนลุ้นป้ายนะ ลูกไม้ต้นนี้เหลืออีกต้นหนึ่งท่านผู้ชมขานี่นะคะต้นนี้เป็นมีสองต้นในกระถางนะคะพี่จินก็ขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะลูกไม้ก็จะเล่นสีไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมขาเขาจะสวยมากนะคะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขามาสวยเนาะ ค่ะแล้วมาด้านนี้ค่ะท่านผู้ชมขา นี่นะคะ ลูกไม้อะไรเอ่ย พี่จิน
พิมพ์
อันนี้เป็นลูกไม้พิมลราชนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้ของพิมลราชกับไก่เกษมทรัพย์ผสมกันนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาจะสวยมากนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ออกมาเป็นใบกลมนะคะนี่ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะลายไม้เขาก็เหมือนไก่เกษมทรัพย์พิมลราชก็คล้ายกันนะคะ เป็นพ่อแม่ เป็นฝักเดียวกันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะต้นนี้ยิ่งสวยเลยเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้นละ เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้นะคะป้าแมวย้ำนะคะ
เจ็ดสิบจ้ะ
เป็นลูกไม้พิมลราชกับไก่เกษมทรัพย์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สวยๆเลย ต้นนี้เขาก็ยิ่งกัด เนี่ยท่านผู้ชมขาโตไปอ่ะเขาจะกัดสีมากกว่านี้นะคะเขาไม่อยู่แค่นี้นะนี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวให้ดูนะอันนี้ก็เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะจ๊ะเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นธาตุบางแก้วค่ะเหลือกระถางเดียวสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมสองร้อยห้าสิบบาท แล้วชายชนที่ป้ายแบบนี้ขายยังไงพี่จิน
สองร้อยจ้ะ
สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม อันนี้อะไรเนี่ยเจ้าสาวป้ายสวยๆเลยท่านผู้ชมขานี่นะคะเป็นเจ้าสาวป้ายสวยๆเท่าไหร่เอ่ย
เจ้าสาว ร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบบาทเนาะนี่บอนกาบสวยจังเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งจ้ะ
หนึ่งร้อยบาท นะคะนี่ล่ะ
หนึ่งร้อยจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเสือพานเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบจ้ะ
เจ็ดสิบบาทมิ่งมหามงคลล่ะ เจ็ดสิบบาทเอาป้าแมวขายให้มีต้นเดียวขายไปห้าสิบบาทเลยพี่จิน
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ห้าสิบบาทท่านผู้ชมค่ะอันนี้โอ้โหป้ายสวยมากท่านผู้ชมขานี่นะคะเป็นมหาเศรษฐีป้ายแบบนี้เลยท่านผู้ชมขานี่นะคะมหาเศรษฐีป้ายชมพูแบบนี้เลยนะคะ มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมขากระถางเท่าไหร่เอ่ย
สองร้อยจ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมป้ายชมพูแบบนี้นะคะมหาเศรษฐีนะกระถางละสองร้อยบาทเนาะ อันนี้นะขุนไกรป้ายเท่าไหร่จ๊ะ
คุณไก่
เอาร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมขา ต่อมาเจ้าจักรพรรดิป้ายสวยๆอย่างนี้เลยร้อยห้าสิบขายไปเลยนะพี่จิน
จ้ะ
ร้อยห้าสิบบาท นี่ล่ะ พญาอะไร
เสือ
เสือดำ
เสือดำ
เท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดสิบจ้ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นบอนสีของพี่จินนะคะสวยๆเนาะ ด้านนี้พี่จินเขียนว่าเพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีนะคะท่านผู้ชมเพชรเจ็ดสี นี่เขากัดสีมาแบบนี้แล้วกัดสีสวยๆเลยนี่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะสวยๆนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สวยๆเลยถางละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ค่ะ ต่อมาเป็นกวนอูค่ะกวนอูกระถางละห้าสิบบาทนะจ๊ะกวนอูห้าสิบบาท กุมภกันมีหนึ่งกระถางจ้ะกุมภกันนะคะ เอาไปเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม พี่จินเอาเอาดินมาใส่หน่อยเด้อเนี่ยรากมันลอยแล้วรดน้ำอ่ะ กุมภกันมีสองกระถางนะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้พี่จินบอกว่าเป็นลูกไม้ทศกัณฐ์กับเพชรเจ็ดสีผสมกันท่านผู้ชมดูสิคะ นี่ดูความแวววาวของเม็ด เขากัดสีสวยจังเลย หูใบก็ได้ทศกัณฐ์เลยนะคะท่านผู้ชมขานี่เนาะใบเขานะคะ เม็ดเขาก็ได้เพชรเจ็ดสีกัดออกมาแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม กระถางละเจ็ดสิบบาทใช่ไหมพี่จิน
ค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมขามีห้ากระถางนะจ๊ะมีห้ากระถางนะคะท่านผู้ชมขาอันนี้ก็สวยนะจ๊ะ นี่นะคะ เป็นบอนสีของพี่จินนะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะ ถึงจะเป็นบอนสีเล็กๆน้อยๆแต่ก็ราคาย่อมเยาถือว่าไม่แพงนะคะท่านผู้ชมขาถือว่าไม่แพงเนาะ สวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เขาเหมือนเหมือน ใบเขาจะคล้ายซับพูนผลก็มีนะคะท่านผู้ชมใบเขานะคะ จะคล้ายลูกไม้ ตรงที่พี่จินเขียนว่ารัตนรุ่งเรืองกนะเมืองนนท์นะใบบางต้นเขาก็จะคล้ายไปทางซับพูนผลก็มีนะจ๊ะท่านผู้ชม เป็นลูกไม้ที่ว่าราคาไม่แพงนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ มีไม่กี่กระถางเนาะที่ป้าแมวมองดูนั่นนะคะ สวยมาก ยิ่งกระถางนี้ก็ยิ่งสวยจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชม ราคาเจ็ดสิบบาท วันนี้ถือว่าราคาของพี่จินไม่แพงนะคะท่านผู้ชมจ๋าค่ะป้าแมวก็ขอฝากบอนสีของพี่จินไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ใครโทรมาก่อนได้กระถางนี้เลยท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ สวยๆเลยนะนี่ท่านผู้ชมป้าแมวก็ชอบป้าแมวป้าแมวป้าแมวไม่ เอฟ นะ ให้ เอฟ ซี ของป้าแมว เอฟ ไปนะจ๊ะนี่นะคะท่านผู้ชมสวยมากนะคะต้นนี้นะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะป้าแมวก็ขอฝากเบอร์พี่จินอีกรอบหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนี่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวจะพา เพื่อนๆบอนสี ทุกท่านมาขายบอนสีในช่อง YouTube YouTube ของป้าแมวเนาะ <laughs> พูดผิดพูดถูก
ค่ะ
<laughs> ในราคาถูกๆนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้นนี้ก็ป้าแมวก็จำชื่อไม่ได้เนาะพี่จินถามป้าแมวว่ามันก็จำชื่อไม่ได้ต้นนี้พี่จินเขาขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมมีกระถางเดียวนะคะ โทรหาพี่จินได้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะต้นนี้มีกระถางเดียว มันจำชื่อไม่ได้ <laughs> แต่ก็เป็นสวยงามนะคะท่านผู้ชมค่ะเรียกพิงค์อะไรสักอย่างนี่แหละป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะพิงค์อะไรสักอย่างหนึ่ง ป้าแมวก็ขอฝากบอนสีของพี่จินด้วยนะคะขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของพี่จินนะจ๊ะสวัสดีจ้า